ดูเหมือนว่าในนาดงดอกจะไม่ใช่พื้นที่ของปาริจิต ไม่ว่าจะเป็นจิตหำใหญ่หรือจิตหำน้อย ดูศาลาจิตหำน้อยสิคะ เขาบอกว่า FC เป็นคนจ่ายให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไอจิตหำน้อยที่ปั้นมา แล้วก็ศาลาทรงไทยหลังนี้ แต่จนทุกวันนี้เนี่ย น่าจะเสร็จมาเกือบเดือนแล้วมั้งศาลาเนี้ยนะ ตั้งแล้ว มุงหลังคาอะไรแล้วเรียบร้อย แต่พื้นก็ยังไม่ปูกระเบื้องสักทีหนึ่ง เพราะว่าชัยพลพูดว่าไปตรวจงานแล้วพบว่ายังมีงานที่ไม่ถูกใจอีกบางจุด โทรไปเรียกให้ช่างมาแก้ เกือบเดือนแล้วนะที่เท่าที่จำได้ อาจจะไม่ถึงอ่ะ แต่ใกล้ๆล่ะ โทรไปตามช่างให้มาแก้ก่อน แล้วจะได้ปูกระเบื้องทีหลัง ช่างก็ไม่มาสักทีหนึ่ง ดิฉันสงสัยมานานแล้วว่ามันต้องมีปัญหากันแน่ๆ จะมีปัญหาเหมือนตอนที่ช่างจ่อยไม่ได้รับเงินก้อนสุดท้ายหรือเปล่า ช่างจ่อยถึงได้ไม่อยากไปตามกี่ทีกี่ทีจะให้มาทำตัวใหญ่ตอนนี้ช่างจ่อยก็ไม่มา เพราะว่าตอนที่ไปตามเขาเนี่ยบอกว่าถ้ามาทำอันนี้ให้เสร็จแล้วก็จะจ่ายเงินงวดสุดท้ายให้ ช่างก็ทำงานจนเกือบจะเสร็จแล้วนะคะแต่ที่เขาทำต่อไม่ได้ เพราะว่าตัวปาริจิตเองติดต้องคดีอยู่ต้องหยุดการก่อสร้าง เงินที่เขาทำไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะให้เขานะ อาจจะหักไว้นิดหน่อยเพราะว่า ยังไม่ได้ทาสียังเหลือทาสี แต่ดัน เก็บงวดสุดท้ายเข้าไปหมดไม่ยอมให้เขา ศาลานี้จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าช่างก็ถึงไม่ยอมมาแก้ไข จะใช้วิธีเดียวกันหรือเปล่าอ้างว่างานยังไม่เสร็จไม่จ่ายงวดสุดท้าย แล้วก็จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ ทุกอย่างในนาอันนั้นนะคะ ไม่มีอะไรเสร็จเลย ไม่มีอะไรเสร็จเลย ไม่ว่าจะงานก่อสร้างชิ้นไหนชิ้นไหนชิ้นไหน วางงานลงไปวางงานไว้แล้วก็ คาราคาซังอยู่อย่างนั้น ไม่เสร็จสักชิ้นหนึ่ง คงต้องมาดูกันว่านาดงดอกจะเสร็จก่อน หรือเจ้านาดงดอกจะเข้าคุกก่อน เรามาดูกันค่ะ